สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ต้นกำเนิดพญานาค เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญมารับชมรับฟังไปพร้อมกันค่ะ ตำนานพญานาคมักจะมีหลายตำนานที่เล่าถึงพญานาค โดยมหากาพย์มหาภารตะ พญานาคถือเป็นศัตรูของพญาครุฑ ในตำนานพุทธประวัติก็ได้เล่าถึงพญานาคไว้หลายตอนเช่นเดียวกัน และในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวบ้านเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล การเกิดของพญานาคสามารถเกิดได้ทั้งสี่แบบ คือ หนึ่ง เกิดแบบโอปปาติกะ เกิดแล้วโตทันที สอง เกิดแบบสังเสทชะ เกิดจากเหงื่อใคร สิ่งหมักหมม สาม เกิดแบบชลาพุชะ เกิดจากครัน สี่ เกิดแบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ ตระกูลของพญานาค ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าแห่งงู จัดอยู่ฝ่ายสุคติภูมิ อยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา และพญานาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ หนึ่ง ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง สอง ตระกูลเอราปทา พญานาคตระกูลสีเขียว สาม ตระกูลฉันพยปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง สี่ ตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ ความเชื่อเรื่องพญานาคในดินแดนต่างๆของไทย ทางภาคเหนือตำนานสิงหนวัด ซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ของทางภาคเหนือ คือเมื่อเจ้าสิงหนวัดอพยพคนมาจากทางเหนือ พญานาคจะแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรม พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมือง เป็นเมืองนาคพันสิงหนวัด ต่อมายกทัพปราบเมืองอื่นได้และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนคร ต้นวงของพญามังราย ผู้กำเนิดอาณาจักรล้านนานั่นเอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อกันว่า การเกิดมาเป็นแม่น้ำโขง เกิดจากการแถตัวของพญานาค นอกจากนี้ยังรวมถึงบั้งไฟพญานาค ที่เป็นประเพณีประจำภาคของคนในภาคอีสานทุกปี ซึ่งมีตำนานเล่าว่า ในวันออกพรรษาพญานาคในแม่น้ำโขงต่างยินดี จึงจุดบั้งไฟถวายให้กับการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้า และเนื่องจากเชื่อว่าพญานาคเป็นเจ้าบาดาล เป็นผู้ให้กำเนิดน้ำ ดังนั้นเมื่อชาวนาจะทำพิธีแรกไถนา จึงต้องดูวัน เดือน และปี ทิศที่จะบ่ายหน้าควายเพื่อให้ควายลากไถไปในทิศที่ทวนเกล็ดของพญานาค ไม่อย่างนั้นจะเกิดอุปสรรคขึ้น สำหรับลูกไฟแดงอมชมพูที่พุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงสู่ท้องฟ้าในวันออกพรรษาที่บริเวณเขตอำเภอโพนพิสัยเห็นจนชินและเรียกสิ่งนี้ว่าบั้งไฟพญานาค นาคหรือพญานาคงูใหญ่มีหงอนสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ความมีวาสนาและนาคยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล นาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำ บางแห่งก็ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้า ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่มาก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลายชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยงูขนาดใหญ่ และเมื่อไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขงควรยกมือไหว้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคก็จะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคนั้นมีลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่มีหงอนสีทองและตาสีแดงเกรดเหมือนปลามีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียวบ้างก็มีสีดำหรือบ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือนาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียวแต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมีสามเศียร ห้าเศียร เจ็ดเศียร และเก้าเศียร นาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาอนันตนาคราชผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ณเกษียรสมุทร พญาอนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมามีความยาวไม่สิ้นสุดมีพันศีรษะ พญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบกเกิดจากครรภ์และจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงาม พญานาคหรืองูใหญ่มีหงอนในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตกถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลสความชั่วร้ายตรงข้ามกับชาวตะวันออกที่ถือว่างูใหญ่พญานาคมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังอำนาจ ชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำเช่นพญาอนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ พญานาคงูใหญ่มีหงอนสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ความมีวาสนาและบันไดสายรุ้งสู่จักรวาลเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีลบำเพ็ญภาวนาศรัทธาในพุทธศาสนาไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราจะพบเห็นเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆบันไดขึ้นสู่วัดในพุทธศาสนา ภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอีกมากมาย พญานาคแปลงกายได้ ถึงแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไรก็ได้ แต่ในสภาวะห้าอย่างนี้จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิม คือขณะเกิด ขณะลอกคราบ ขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาค ขณะนอนหลับโดยไม่มีสติ และที่สำคัญตอนตายก็กลับเป็นงูใหญ่เหมือนเดิม พญานาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อกันว่า เมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลก ก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า ที่ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดินหนึ่งโยชน์หรือสิบหกกิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ ที่มีอยู่ถึงเจ็ดชั้นเรียงซ้อนกัน ชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์ พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้ แปลงกายและผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้ เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู มีทั้งพันเศียรเดียว สามเศียร ห้าเศียร และเจ็ดเศียร สามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลก จนถึงสวรรค์ ในทุกตำนานมักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ ที่จะแปลงกายเป็นอะไรตามที่คิด ตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆ พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ นาคให้น้ำ ชาวบ้านรู้และเข้าใจดี ที่ใช้วัดในแต่ละปี จำนวนนาคให้น้ำมีไม่เกินเจ็ดตัว ถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์มีน้ำมาก เรียกว่านาคให้น้ำหนึ่งตัว แต่หากปีไหนแห้งแล้ง เรียกว่าปีนั้นมีนาคให้น้ำเจ็ดตัว จะวัดกลับกับจำนวนนาคก็คือที่น้ำหายไป เกิดความแห้งแล้งนั้นก็เพราะพญานาคเกี่ยงกันให้น้ำ แต่ละตัวจะกลืนน้ำไว้ในท้องไม่ยอมพ่นออกมา ตามตำนานพญานาคมีอยู่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าแล้ว ดังเช่นหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพิเศษ ได้เสด็จไปตามเมืองต่างๆ เพื่อแสดงธรรมเทศนา มีครั้งหนึ่งได้เสด็จออกจากร่มไม้ ไปยังร่มไม้จิกชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่เจ็ดวัน คราวเดียวกันก็มีฝนตกพรำๆ ประกอบไปด้วยลมหนาวตลอดเจ็ดวัน ได้มีพญานาคชื่อมุจลิน เข้ามาวงด้วยขดเจ็ดรอบ พร้อมกับแผ่พังพาน ปกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนตกและลมมิให้ถูกพระวรกาย หลังจากฝนหายแล้วคลายขนดออก แปลงเพศเป็นมานพมายืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า นาคสะดุ้งที่ราวบันไดโบสถ์นั้นได้สร้างขึ้นตามความเชื่อ บันไดนาคก็ด้วยความเชื่อดังกล่าว แม้ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ก็โดยบันไดแก้วมณีสีรุ้ง ที่เทวดาเนรมิตขึ้น และมีพญานาคจำนวนสองตนเอาหลังหนุนบันไดไว้ พญานาคกับตำนานปรัมปราของไทย ใต้เมืองโพนพิสัย ลักษณะของอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ด้านหัวเมืองจะมีลำห้วยหลวงไหลออกมาเรียกว่า ปากห้วยหลวง ตรงข้ามกับอำเภอโพนพิสัยคือบ้านโดน ที่ขึ้นกับเมืองปากงึม ทุกวันนี้มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเมืองบาดาล ที่เชื่อว่าอยู่ใต้อำเภอโพนพิสัย ว่าในหน้าแล้งจะมีหาดทรายขึ้นกลางแม่น้ำโขง แต่บริเวณอำเภอโพนพิสัยหาดทรายนี้จะขึ้นอยู่ฝั่งลาว บริเวณบ้านโดน วันหนึ่งในหน้าแล้งตอนเที่ยงวัน ได้มีหญิงสาวชาวบ้านโดนคนหนึ่ง ได้ลงมาตักน้ำเพื่อไปดื่ม โดยมีกระป๋องน้ำลงมาที่หาดทราย เพราะบริเวณนั้นมีน้ำออกบ่อ เมื่อลงมาแล้วได้หายไป ชาวบ้านลงมาเห็นแต่กระป๋องน้ำ พ่อแม่ต่างก็ตามหากันแต่ก็ไม่พบ จนครบเจ็ดวัน เมื่อไม่เห็นลูกสาวและคิดว่าลูกสาวคงจมน้ำตายแล้ว จึงได้พร้อมกับญาติพี่น้อง ชาวบ้าน จัดทำบุญอุทิศให้ จนเวลาต่อมาประมาณเที่ยงคืน ลูกสาวคนที่เข้าใจว่าจมน้ำตายก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้าน ขณะที่ชาวบ้านกำลังฟังหมอลำกันอยู่ ก็ทำให้ญาติพี่น้องแตกตื่นเป็นอย่างมาก บางคนก็วิ่งหนีเพราะคิดว่าเจอผีหลอก สุดท้ายลูกสาวจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลังจากที่ตั้งสติได้ และแล้วญาติพี่น้องก็เข้ามาร่วมวงนั่งฟัง วันนั้นอากาศร้อนมาก น้ำดื่มหมดโอ่ง เมื่อลงไปเพื่อจะตักน้ำ เมื่อวางกระป๋องน้ำ ปรากฏว่าเห็นมีหมู เหมือนกับว่าได้ยกเท้าหน้าเรียกให้เข้าไปหา ตนก็เดินเข้าไปหา แล้วหมูตัวนั้นก็บอกให้หลับตา จะพาลงไปเมืองบาดาล พอหลับตาได้สักครู่ หมูตัวนั้นก็บอกให้ลืมตา เมื่อลืมตาขึ้น ปรากฏว่าตนมาอยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเมืองมนุษย์ มีดิน มีบ้านเรือนเรียงรายกัน แต่ก็จะมีแปลกตรงที่ทุกคนจะนุ่งผ้าแดง และมีผ้าพันศีรษะเป็นสีแดงเหมือนกัน โดยด้านหน้าจะปล่อยให้ผ้าแดงห้อยลงเหมือนกับหัวงู เมื่อเดินตามชายคนนั้นกลับร่างหมูกลายเป็นคน ก็มีชาวบ้านถามกันว่านำมนุษย์ลงมาทำไม เพราะกลิ่นมนุษย์ต่างกับเมืองบาดาล ชายคนนั้นก็บอกว่าพามาเที่ยวดูเมือง ได้เดินไปเมื่อแหงนมองดูท้องฟ้ากลับปรากฏเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เหมือนสีขุ่นของหนองน้ำ ชายคนนั้นได้บอกว่านี่เป็นเมืองบาดาล และเป็นเมืองหน้าดาน ส่วนตัวเมืองหลวงนั้นอยู่อีกไกล และชาวเมืองจะมีงานสมโภชเมื่อถึงวันออกพรรษาของเมืองมนุษย์ ซึ่งถือว่าตลอดสามเดือนที่เข้าพรรษานั้น เหล่าชาวเมืองที่นี่ก็จะจำศีลปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า หลังจากที่เดินชมเมืองอยู่ไม่นาน ชายคนนั้นก็ได้นำขึ้นมาทรง ด้วยการเดินมาทางเดิม เป็นการเดินมาเรื่อยๆ แต่ได้ขึ้นมายืนอยู่บริเวณหาดทรายเหมือนเดิม แล้วก็ได้ขึ้นมาหาพ่อแม่นี่แหละ จากการเล่าของลูกสาว พ่อแม่ญาติพี่น้องจึงได้จัดงานทำบุญทำพิธีสู่ขวัญ เพื่อเป็นการต้อนรับขวัญให้กับลูกสาว ต่อมาอีกเจ็ดวัน ลูกสาวก็ได้เจ็บป่วยและเสียชีวิตในที่สุด